รับงาน เท่าไหร่วะเนี่ย ได้เงินเท่าไหร่ดูเงินก่อนเลย
เอาฝนตกเลย
เฮ้ยเงิน
ผม
3,000เองคุณโคโค่ใช่ไหม
ผมได้4,000อ่ะ4,300
อุ้ย
แต่ว่า พี่เป็นเนี่ยเลเวลอะไรได้แค่40อ่ะ
โอ้ โอ้ยอย่าลืม up level นะเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้เลเวลมันไม่ขึ้นเว้ย
อืม
มา รอบนี้ได้อะไรวะเนี่ย แมนโอ้โห
ผมได้รุ่นใหม่
โอ้อันนี้แมนอะไรวะเนี่ยอย่าบอกว่ายูโร5รุ่นอะไรวะ ไม่ใช่ยูโร5แต่ถ้ารุ่นใหม่มันก็ต้องเป็นกระจกนะแมนรุ่นใหม่อันนี้แมนอะไรไม่รู้
แมนรุ่นเก่า
ใช่ไหมเซียนแมนว่าไงคุณโคโค่เซียนแมนไหมอ่ะ
ใช่ใช่รุ่นเก่ารุ่นเก่า
รุ่นเก่านี่คือยูโร5ป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ายูโร4มันออกจากเกมนะ
เออแต่มันไม่ได้เขียนว่ายูโร5นะคันเนี้ย
ครบแล้วใช่ไหม
ครับผม
ครบอย่างคุณนุกติดเปล่าเอาไข่ตุ๋นมาละโอ้ไข่ตุ๋นวิ่งมา ต้องควิกจ็อบแล้วไข่ตุ๋น
<laughs>
พลิกจ็อบเลยเพื่อน เอารถของตัวเองมา
เออ งานนี้ได้เท่าไหร่2-3 พัน 2,800เองอะ
งานนี้หรอ
ทำไมเงินน้อย
ที่ผมรับเมื่อกี้3,000นะ
เหรอ อะไรวะ
ใช่
รับไปจอยด้วยได้2,800
<laughs>
103ไมล์เออเน้นถอย
ครับไปไหนอีกอ่ะ
เฮ้ยคันนี้เป็นไอ้นี่ไว้เป็น คันใหม่คุณโคโค่จอใหม่เลยเนี่ย
เอา เรียบร้อยสายแมน
สายแมนเออ
เดาผิด
แต่มันไม่ใช้เป็นกล้องกระจกไงมันใช้เป็นกล้องแบบธรรมดาไอ้เป็นกระจกธรรมดา
อ๋อ
เนี่ยแต่จอตรงหน้าปัดอะจอใหม่เลยแหละ
อืม ของผมมี GPS ตามด้วย
เออ ผมจำพวงมาลัยมันได้ถ้าเป็นพวงมาลัยของอีกคันหนึ่งอะไอยูโร6อะ ไอตรงข้างๆมันจะเป็นแนวตั้งใช่ไหมจะเป็นไฟแนวตั้งลงมา แต่คราวนี้พวงมาลัยมันไม่ได้เป็นแนวตั้ง
จะ
มา ไข่ตุ๋นมายัง
มันออกข้างหลังไหมเราต้องกลับหลังไว้เนี่ย
เออต้องยูเทิร์นว่ะ ใช่
ใช่ต้องหยุดเทิร์นนะหยุดเทิร์นซ้ายไปก่อนถึงจะได้คืน
โอ้ยโคตรแคบ
อ๋อ
ไป
มันโคตรแคบเลยอะต้องไปเป็น ต้องเป็น
ต้องตีวงหน่อย
หัวมัน ต้องตีวงนิดหนึ่ง
ถูกไหมเข้าวันนี้นะ
ใช่ไหม
อุ้ยเฮ้ย มันให้ตรงไปเหรอ อุ้ยมืด
ไม่มันต้องไปครั้งนี้
อุ้ยมืดจัดมืดจัดโอ้โห
มีทางไปทางไป
เฮ้ยเรา
มีทางไปอยู่
เดี๋ยวไปหนึ่งนะเราเปิดไฟยังวะเนี่ย มันมืดจังวะ
<laughs> มืดจัด
โอ้ยยังไม่ได้เปิดไฟเออ
มีทางไปอยู่
โอเค โอเคได้ละ ปึ๊บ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 โอเคเลี้ยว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  เลี้ยวซ้าย โล่งครับโล่งครับ
Let's go
เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย
โอ้
ฝนตกด้วยนะ
อ้าว
ยอด
พ้นละดอกหนึ่ง
เอ๊ะ
คอน cruise control อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ ก็เลี้ยวขวา
ทำไม โอเค
อ๋ออยู่ข้างล่าง
ไฟแดงไฟแดงพี่ โอเคไฟ เขียวพอดี
ข้างหน้าเป็นตมนะครับเดี๋ยวไปรอหลังตมแล้วกัน ตมเข้าขวาสุดนะ
รอรอรอ
ครับ
ครับครับครับ ไม่ได้ยินเหรอ ไฟแดงครับ โอ้ไฟเขียวพอดี
วันนี้เป็นใจรถไฟแดงเกี่ยวตลอดเส้นทาง
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อืม
ไม่ได้ยิน
อุ๊ย
โอเคโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะได้ยินครับได้ยิน
ได้ได้ได้เข้ามาเลยครับ
โอเคอันนี้จอด เดี๋ยวจอดแถวนี้
เออ <laughs> เบรกเบรกไม่อยู่
อ๋อ
จนตูดคุณอนุทินเลย
ไหนละไข่ตุ๋นอยู่ไหนละอ้าวไข่ตุ๋นยังอยู่ที่เดิม เรียบร้อยยางแตก
มีใน Steam มีตัวเดียว ตัวเดียว มัดสกินรถ มันนัดเปิดจังหวัดด่านของมัน
อืม
ไฟรุ่นใหม่มันสว่างจริงเว้ย
ไปเลยไปเลยครับไม่รอก็ได้
ไปเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ข้างหน้าก็เป็นจ่ายตังค์
โอเค
จ่ายตังค์สองเลนซ้ายครับ
ขอเข้าแบบธรรมดาพอแล้ว ไม่เข้าแบบ อะไรนะเขาเรียก คุณวิทย์ ที่แบบไม่ต้องติ๊กอะ
อ๋อ อ่าแบบ
ทางด่วนพิเศษอะทางพิเศษอะ
เออ ถ้าธรรมดาก็เลนสามกับเลนสี่ มันเรียกว่าอะไรถ้าเป็นเกมมันเรียกว่า telepass ถ้าเป็นเราก็ easy pass ไง คนไทยเรียก
ใช่ Easy Prime
วิ่งฝ่าฝนครับผม ฝนตกป่ะ
ฟ้าผ่าฟ้าลั่น
ฝนตกหนักฝนตกหนักมากเลย
เออ
เล็กของโกโก้ อืม
แมนนี่มันเป็นรูปสิงโตเนี่ยวะนะ
เป็นจ็อบ เป็นรถบริษัท
ใช่เออ เราจะรวยแล้ว2,800
วันนี้เราวิ่งจนกว่าจะได้รถนะ เราต้องให้ได้รถนะวันนี้
เฮ้ย <laughs>
<laughs> ไม่ได้รถไม่เลิกนะวันนี้
<laughs>
ทุกคน
เราจะ
คุณอนุทินไม่ได้รถไม่เลิกนะวันนี้
ครับครับครับได้พรุ่งนี้ผมไม่มีงาน
<laughs> แต่ผมขอเลิกก่อนเด้อ
เออ
<laughs> วันนี้แบบวิ่งยังไงก็ได้ให้ได้รถอ่ะ
โอ้ ห้าม
ห้ามกู้ธนาคารนะ
ห้ามเออห้ามกู้เงิน
ห้อง
อ่า
คุณวิทย์ครับ
เออ
ห้องคุณวิทย์ครับ
ห้องผม อ่ะเมื่อกี้มีใครถามเหรอไม่ได้ยินเลย
เงียบมาก
เออเมื่อกี้ใครถามเลย
หรือว่าคุณอนุทินไลฟ์ไปด้วย
ทำไมเขาไม่ยินเหรอ
ไม่
ผมไม่ได้ยินเด้อ
ใช่ไม่เห็นมีใครพูดเลยเมื่อกี้
เขาไม่ได้ยินเหรอ
อ้าว
ผมยังได้ยินอยู่นะ ยังชัดอยู่นี่
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยใครพูด
ใครพูด
ไม่ต้องฮัลโหลเยอะขนาดนั้นก็ได้นะได้ยินอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เอาแล้ว
คุยกับแม่สื่อ
เอาแล้วมีคนพูด
ห้องคอนไวคุณวิทย์ครับ
อ๋อคุณอนุทินไลฟ์
อ๋ออะไรอยู่อะไรอยู่ ผมก็เอาแล้วคุยกับใครแล้วเอาแล้ว
ผมก็นึกว่าคุยกับแม่สื่อแล้ว
ทำไมคนเยอะจัง เดี๋ยวส่งงานนะ
28ไมล์ครับ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอ้ยรถเสียแรงจัง
ซ้ายสองเลนนะครับข้างหน้าอีกแล้วนะครับฝรั่งเศสแน่เลยที่เนี่ย มันต้องเป็นฝรั่งเศสแน่
อืม
ๆโอ้ยเสียวอ่ะ คันนี้แม่งมา
เอไอชวนคุณวิทย์อะเมื่อกี้
โอ้
ผมเลือกทางที่ถูกอ่ะ
อืม ออกจากด่านมาก็ขวาครับ มาแล้ว
รัชชานนท์ใครอยากจีบมาแล้ว
อ๋อชานนท์ มาแล้วสวัสดีครับ
หน่วยของคุณวิทย์อยู่ข้างบนสุดเลยครับเข้ามาเลย
ใน Discord อันนี้เราเล่นแบบ
ในติดคอร์ด
เริ่มใหม่
ใช่ วัยรุ่นสร้างตัว
เขาทำห้องอยู่
ใช่
รถรั้วแต่งซิ่ง <laughs>
ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวมี10,000เยี่ยม
ทั้งเงินทั้งตัวอยู่มีอยู่
ผมมี8,200
19,000 บาท
อ๋อ ช่วงนี้งด
วันนี้เราจะเล่นจนกว่าจะได้รถกันนะครับ
อ๋อ เลยต้อง ขับดีๆครับเราจะไม่คว่ำครับช่วงนี้
ถึงแล้ว
รัชชานนท์ใครอยากจีบเดี๋ยวไปเซเว่นก่อน
โอเคครับ ซื้อมาด้วยซื้อเตรียมเสบียงไว้เลยครับป๊อปคอร์นอะไรซื้อไว้ก่อนเลย
โอ้
ยาว
อืม
กาก ไรกาก
ๆอืม
ลื่นลื่นลื่น
รัชชานนท์ใครอยากจีบเดี๋ยวกลับมา
ครับผม
ลื่นจัด
เตรียมเสบียงได้เลยอุ้ยโหนี่ต้องตีวงว่ะยุ่งแล้ว
ลึกขวาลึกขวา
เฮ้ยทางเข้าบริษัทต้องตีวงนะ โอ้ยสวยแล้ว
ครับ
ไม่ได้ตีวง
อืม
ทันปะวะ ยุ่งเลยยุ่งเลย
แอบซ้ายไว้พี่ ต้องตีวงนิดนึง
เออ
เอา ทำไมมันปักปักอ่ะ
เออรอดตาย
เออมา
ส่งไหนเอ่ย ขอที่ง่ายๆแล้วก็ได้ตังค์เยอะๆโอ้โหของตรงนี้ ส่งในลืบ
ดูดิ โอ้ครับที่
โอ้โหไกลด้วย
ส่งงานส่งงาน
ปาดหมดไม่สนเอ
<laughs> ก็ไม่ไหวก็ไม่ไหวอ่ะ AI บอกเลย
ผมมาไม่ไหวกับคุณแล้ว
โอ้โหทำไมมันแคบจังวะ คอยได้ไหมพี่ทำไมมันแคบจังอะตรงนั้นอะ
ใช่ เล่นสแคบเลยครับ
แคบจัดทางเข้า
ผมต้องเข้าฝั่งนู้นอะ ตรงตรงประตูของบริษัทอะฝั่งนู้นฝั่งนู้นสุดเลย
อืมเรียบร้อย เรียบร้อยตู้ชน <giggles>
โอ้
ของผมแม่งตรงกว่าวะเนี่ยมั่วละ อุ้ย
อ๋อ
ไม่น่าตรง
ติดอีก
ไม่น่าตรงเว้ย
ต้องเอามาฝั่งนี้ ถึงจะได้นะ ลงมา
บริษัทไหนรับคุณเข้าขับ
<laughs>
<laughs> รอคุณวิทย์เข้าก่อน
คนขับใหม่ก็แบบนี้แหละ
ผมว่า ผมถอยนอกรถแล้วกัน
กด enter ไปเลย
เออ
โอ้อยู่ สบาย โอ้อยู่ตรงนู้นเลยสบายสบาย
กด enter เลยจบจบ
ชิวๆครับ
ทำไมใช่ที่เดียวกันนี่วะ
เออ <laughs> ยังไป ยังไปชนตู้อีกเนาะ อืม
มองหา enter คิดไม่ออกมองหา enter จบจบ
ที่เดียวกับคุณอนุทินเหรอ
ใช่น่าจะใช่นะ น่าจะเข้าสองคัน
อ๋อไม่ใช่แล้วผ มอยู่ตรงนี้เลย ใช่ไหม
แล้วทำไมคุณไม่รอให้เขาเข้าจอดให้ก่อนล่ะ โอ้
<laughs>
คุณเห็นคุณไข่ตุ๋นเขาจอดรอไหมเนี่ย
คุณกับคุณไข่ตุนเขาตรงนั้นเอง
โอ้โห
<laughs>
แต่ลั่นแต่ลั่น
มีเรื่องแน่แล้วดูทรงแล้ว
โคตรแสบหูอะ
ส่งงานเด็กครับ รับตังค์เด็กครับ
ผมออกก็ได้ครับลูกพี่ครับผมออกก็ได้ครับผมออกมาแล้วครับ <laughs>
อืม
เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่อง
โอเคส่ง
โอ้ เขาก็จอดรอให้คนอื่นเขาจอดให้เสร็จก่อนโอ้โหนี่พุ่งเข้าไปเลย
<laughs>
โหรอบนี้ประสบการณ์วิ่ง150ส่ง90อ่ะ แล้วถอยรัวๆได้เงินได้ประสบการณ์เยอะกว่าเยอะเลยนะ เน้นเน้น แต่เวลากด ถอยส่งไปแล้วเราเข้าเกมไม่ได้นะไม่ให้เราไป วิ่งข้างในแล้ว
เน้นเนื้อเน้นเนื้อไม่เน้นน้ำครับรอบนี้
เออ